สบายดีทุกคน
สบายดีเนาะ
พบกันในยามมื้อแลงพี่น้อง
มันสิมาเปิดเต้าพี่น้องแต่ว่า
ถ่วงเฮาอีก ไก่กะ
ก็คือสิใหม่มาเบิดปานใดดอกเนาะเพราะว่า
ไปเตาทำอิฐ
แม่นเต้าเฮาเปียกแห้ง
ไปเตาทำอิฐของเฮาคือสิบ่ไหม้ปานใด
อ๋อเด้อ
ใส่พลัง
สุดยอดเลย ก็สิรักแน่เนาะ
ไก่ก็ตื่นเฮาได้เนี่ยถ่วงเฮา เปิดออกมาเปิดออกมา เบิดไปครึ่งหนึ่งเบิดไปครึ่งเตาพี่น้องกะว่า แต่ก็ ก็งามอยู่ได้เนาะเจ้าก็บ่เอาลงก็ได้แหละ
เอาพื้นใส่กับสู้
เนาะ จังบ่ต้องนัก ป้าพี่น้องเบิดไปครึ่งเตาเลย
ใหม่บ่ เป็นใหม่อยู่เนาะ เอาคิดจูดใหม่
กะ ตัวใหม่ตัวบ่เนาะ
เป็นพืชดิบเลย
เป็นเตาทำอิฐของบ่าวไว้เลยได้พี่น้อง
นี่นะ สิได้เอาพื้นใส่แต่จูดไหมพี่น้องเอ้ยครับ
มันบ่ใหม่บ่ เขาจะเอาพื้นใส่ก็เอาตัวเก่าให้แล้วมาใส่ทางปากมัน
นั่นแหละ จูดเลย
ใส่เบิ่ง มันบ่ใหม่จริงด้วย
มันหมายถึงกระเบิด
มันไหม้แล้วมันก็เป็นขี้เถ้าเบิดพี่น้อง
เป็นมาดิบเลย ซึ่งสบาย
นี่คือมันยังห่อนๆบ่
เย็นเลย
เห็นละ บ่ไหม้พี่น้อง เอาส่วนบ่
จูดใหม่เลยแหละ
เอาบ่ส่วน
ลบอยู่
จักแหละ ลองมึงก่อน ล้มบ่บ่ล้มสิมึงเอาเสียมให้ ยามมื้อแลงพี่น้อง แพนลบมายังเนาะ แพนลบมายังเนาะวะ เพิ่นลืมยังได้แพนด้าเพิ่นเมื่อแล้วเด้อพี่น้อง เมื่อบ้าเลยคือลบมา
เสียมันก็สิ
เสียมบ่ ตอนนี้เอาเสียมมาให้บ่าวไว้แล้วเนาะพี่น้อง แพนด้าเพิ่นลืมเสือพี่น้องเพิ่นเลยลบมาเอาแล้วเพิ่นก็กลับไปแล้วเนาะ เสียงหมาเฮาบ่ยังเห่าแซวๆเนาะ สิแม่นตาแพนด้า ลักกี้ก็หึ่งแห้งแห้งลักกี้นอนเมไปเลดเนี่ย ลักกี้ก็อยากเมื่อละบ่ลักกี้เอ้ย เป็นฐานด้วย มีบ่บางอันเป็นฐาน
อืม มันน่ะแห้ง มันมีแต่ใบสดๆเลย
มันจะไหม้แห้งไม่เปียกเปียก
อืม
บานนี้เป็นไม้แห้งแล้วบาน
มาเลย ไม่แห้งไม่เปียกลงมาได้หรอก
เอาคือถอดกาบมัน
อ่ะเดี๋ยวลงมันจุดไฟเลยนะ ทางไฟใส่คือติดเลย มันกลมเลย
มาไว้เสียพื้นใส่แล้วดังใหม่แล้วพี่น้องบ้าน ลักกี้มันแลนมาบ่ ลักกี้ลักกี้ ลักกี้ลักกี้ บ่ยังอยู่ยังอยู่ นึกว่าเพ้อแล้วลักกี้เมื่อละ มื้อนี้จะขำวะ ว่านนี่8 ค่ำเนาะ มื้อนี้9 ค่ำนะ9 ค่ำวันพุธ
ติดถ่าน
10 ค่ำพฤหัส 11 ค่ำศุกร์12 ค่ำเสาร์13 ค่ำอาทิตย์ ยังอีกจักมื้อ อันวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์วันจันทร์นี่ ห่อข้าวต้มข้าวปาดนะวันจันทร์ วันจันทร์ห่อเนาะ วันคาน วันคานแม่น มื้อใส่บาตรเนาะ มื้อ15เนาะ วันคานแม่นมื้อใส่บาตรแล้วก็
อืม
ย้ายข้าวสากตอนเพลเลย ไหลมื้อเบิ่งพี่น้องว่ายังจักมื้อจักชอดบุญเนาะ
เอาปืนปอนมา
พื้นตัวนี้เอาพื้นตัวใด เอาตัวใดก็เอา
อืมอืม
ดีพี่น้อง เราจะเอาพื้นปอนให้บ่าวไว้
อืม
เอาพื้นปอนให้บ่าวไว้พี่น้อง รอบหน้าคงจะใหม่เบิดนะ บ่าวไว้ น้องจ้อยมาหาเห็ดปวกพี่น้อง ได้กะ เห็ดปวกดอกน้อยๆ เพิ่นคาดว่า เห็ดปวกใหญ่เขาเอาเบิดเพิ่น <laughs> ก็จงแต่ดอกน้อยไว้ให้เพิ่นเก็บเพิ่นนะ โอ้ยตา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 ยตอนนี้ก็ป้าตีโป่งพี่น้อง โป่งโป่ง เฮาค้นพื้นให้บ่ไหวเต็มปะล่อเนาะ เรา สิจุดใหม่พี่น้อง บ่าวไว้นะสิจุดพืชใหม่ เพิ่นว่าบ้านนี้คือสิ ใหม่เบิดเพิ่นว่าคือสิได้ถ่านดังแหละเพิ่นว่า ถือกระสอบมาข้างในแล้วพี่น้อง กระสอบเพิ่นเด้กระสอบเพิ่น คันไหวเบิดก็สิได้สองสามสอบเพิ่นว่า
เอากระไพกระพา
เป็นรอบแรกเนาะพี่น้องเอาใหม่เอาใหม่แน่นี่เนาะ หายังได้บ้าน
โอเค
โอ้ขามนี่เป็นดอกแล้วนะ โอ้ขามในขังของงวนตัวนี้ เป็นดอกแล้วปีนี้ คือสิหัวสมหรือหวานเนาะบ้านนี้ ต้นคูนต้นนี้เริ่มใหญ่แล้ว อีกบ่โดนมาใหญ่คือสิได้มาถากป๊อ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 กแล้วมาเขี่ยวหมาก ใหญ่ก็ได้
เอาผ้าไป กับอัน กับอันยังวะเป็นกับไผ
มาไว้ต้องการผ่าไฟด่วนพี่น้องเดียน เพื่อสิมาจุดเตากันเลย ตอนนี้ก็ค่ำเลยพี่น้อง บ่าวไว้ยังจุดเตากุ๊บเดี๋ยวเนาะ นี่ที่ไต่ไฟบ่าวไว้เป็น หุงบ่พี่น้อง ปิดไฟอีกป่ะนะ เป็นแบบนี้เนาะ ว้าคือมาควันอุควันเอาแต่บ้าน หลังจากที่ว่าเฮาย่างไปหาเห็ดเนาะพี่น้อง เฮาได้เห็ดไข่เนาะสองดอกเฮาย่างไป หลังจากที่ย่างไปหาเห็ดไข่มา ทางบ่าวไว้ จุดเตา ควันอุควันเอาแล้วเนาะ แม่นดอกเห็ดไข่เนาะ เห็ดไข่บาน แล้วก็เห็ดไข่จูม เอ้าโชคดีโชคดี ฮะ เด่นโชคดี มัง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  โชคดีโชคดี แมวหม่นได้พี่น้อง แมวสีหม่น โชคดีเนาะนี่ใช้มีตังเด้ มีตังอย่างไปใช้แล้ว มีตังมีตัง มอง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  มีตังมีตังมองมองนี่ <laughs> มีตังมาแล้ว มีตังมาแล้วห้องมีตังก็มาแล้ว เล่นปิดปิดมาอ้ายมีตังอุ้ยใหญ่ขึ้นนะบลุ อ้าบักหลา ไม่ได้ถ่ายบักหลาลายมือบักหลาใหญ่ขึ้นบลุ แมวกับหัวเลยแมวเนาะกับแมว กับแมวมีตัง ชื่อมีตังเลยพี่น้อง ถ้ามีตัง อันนั้นโชคดีเนาะสีมนๆนะโชคดีน้องของสาลีสาลีก็โชคดีแล้วก็มีตังเอามาจากวัดนะของไผ่เลยพี่น้อง เอาไปนะของไผ่เขาก็เลยเอามาเนาะเอามีตังมาก่อนเอาโชคดีมาตามหลังดิโชคดี โชคดีชีมนได้โชคดีนะ โชคดีเบิ้งลูก โชคดีนี่สิใหญ่กว่ามีตังไง โชคดีโชคดีเป็นน้ำมันดูลูก ให้พี่น้องเบิ้งดูโชคดีนะนะได้ อ๋อโชคดีนะนะนี่นะ โชคดีโชคดี เอามาจากเนี่ยพอเนาะพี่น้องเอามาลำหญ้าจ่อยเนาะ แมวอยู่ลำจ่อยหลายหลายตัวเอามาสองเนาะยังอยู่สองสามตัวเนาะ แมว7-8ตัว คนเอาไปแนมแหน่เลย อันนี้ก็น้องซาลี่เนาะโชคดีแล้วมีตังโชคดีอันนี้มีตังเนาะ มือนาซาลี่ก็ออกมาหามาซาลี่มาตีเนาะ <laughs> มาตีเนาะพอยังบ่ลึงกัน เดี๋ยวไปถ่ายไปทางเตาบอกว่าเอ้ามืดเลย มืดแห้งกว่าเก่าแล้วพี่น้อง กุ้มกุ้ม เขามีมักนาวอย่างมาเอาเนาะแนวไปเห็นแต่ตาแต่ย่านได้มักนาว <laughs> เขามักนาวเขาโทรศัพท์เห็นแต่ตาสองหน่วยไว้เมาเมาว้ายน่ากลัว คุยหน่อยฮะเลยพี่น้องคุยมักนาวของเฮาเนาะ นี่ดิ มักนาวคุยนาวเลยพี่น้องเพิ่นย่างมาหาเฮา <laughs> เนี่ยปล่อยมืดๆเลยแต่ตาเอ้ยน่ากลัว มักนาวน่ากลัวจังเลย สิแนมเขาไปเบิ่งคอกงัวกันแน่นี่ เห็นตาเมียวเมาเมียวเมาแนมก็คอกงัวกัน เด้อพี่น้อง นาว นาว มีสองตา ไอ้เหม็นบ่าวไว้เนาะมืดมืด บ่าวไว้กะเตาควันทวนทวน สำหรับคลิปนี้ยังสิขอจบลงก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวไว้ เด้อพี่น้อง โอ้ปิดไฟแห้งมืดกว่าเก่าได้สิแนมหามักนาวดูอุ้ยปิดไฟแนมหามักนาวบ่เห็นเลย <laughs> สำหรับคลิปนี้สิขอลาลงสำนี้เด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้า พบกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อค่ำและค่ำและมืดแล้ว